อ่ะ ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเฉลยข้อสอบคัดเลือกเข้าค่ายหนึ่งสวนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ดูกันที่ข้อหนึ่งกันเลยนะครับ เขาจะถามว่าให้ x เป็นฟังก์ชันโดยที่ f(x) x จะบวก สิบ เมื่อ x น้อยกว่า หนึ่งร้อย แล้วก็ f จะคูณ f คูณ x ลบ สิบเอ็ด เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ อ่ะเราก็มาเริ่มดูกันเลยครับ จงหาค่าของ f คูณ x เอ้ย f คูณ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อ่ะเราก็จะลองแทนค่าไปเลย x หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยมันมากกว่า หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ ก็ จะใช้แทนเป็นสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็น f คูณ f แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด ก็จะได้ หนึ่งร้อย นะครับ อ่า เป็น หนึ่งร้อย หลังจากนั้นนะครับก็ f หนึ่งร้อยเนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับ มันก็ต้องเอาไปแทนค่าสูตรอีกรอบนึงก็คือ f คูณกับ f ของ หนึ่งร้อย ก็คือ f คูณ f กับ หนึ่งร้อยลบสิบเอ็ด นั่นเองครับ หนึ่งร้อยลบสิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็น ได้เป็น เก้าสิบ เอ้ย แปดสิบเก้า นะครับ f ของ แปดสิบเก้า ก็คือ แปดสิบเก้า บวก สิบ นั่นก็คือ ซึ่งก็คือ เก้าสิบเก้า นั่นเองครับ ก็จะเป็น f คูณ f ของ เก้าสิบเก้า ครับ เพราะเราตัดวงเล็บนี้ออกมาแล้วเป็น เก้าสิบเก้า แล้วก็ f กับคูณ เก้าสิบเก้า ก็จะเท่ากับ x บวก สิบ ก็คือ f ของ หนึ่งร้อยเก้า นั่นเองครับ อ่า แสดงว่า f เนี่ย f ของ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย จะเท่ากับ f ของ หนึ่งร้อยเก้า ครับ อืม แล้วเราจะสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ว่า มันเนี่ย ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆฮะ ซึ่งมันก็คือ x f x มันจะเท่ากับ f x ลบสองหรือ f x ลบหนึ่ง มันเท่ากันหมดเลยครับ แสดงว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถหาได้เลยครับว่า เออ มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ซึ่งผมก็จะบอกเลยว่า มันไปเรื่อยๆยัน f หนึ่งร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเข้าจุดไคลแม็กซ์ของเราก็คือมันเท่ากับ x เก้าสิบเก้า f เก้าสิบเก้า ซึ่ง f เก้าสิบเก้า เนี่ยก็ เก้าสิบเก้า ไปบวก สิบ เนี่ยก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยเก้า ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วครับว่า f หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้า คือทุก f เนี่ยมันเท่ากันหมดเลยครับ มันก็เลยเป็น หนึ่งร้อยเก้า ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยเก้า ครับ